กยายให้พี่น้องปองไปเด้ออีหยังที่เห็นน้องเฮ็ดผิดพลาดไปกับขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> ขอโทษที่หายไปโดน
เออมันก็มีมือขี้คร้านกันแน่นั่นล่ะเนาะ
เออมีธุระจริงๆเออ
ก็ให้ออกไปใช้ชีวิตแหน่สิมาสิงแต่อยู่ศาลซะบ่บัดนี้
เออ
ตายายจ๋ามือนี่อีหลากลับมาแล้วเด้อคันได้ตรงตรงสามเดี๋ยวลูกศิลามแก้บนถวายเลยนะคะ
อืม
เลิศ
มาขนมไทยบ้านใหญ่เฮาขอสามแขนแขนโตเด้อปอปอนี่ข้ออุปกให้สามแขนแขนโตเด้อมาเบิ่งกันค่ะมือนี้ว่าจะให้หยังพี่
จัดมา
ได้ตัวเดียวกันซะแล้วเนาะ
น้องจ๋า ว้ายห้าอื
อืม
มมักหนึ่งแหม
เออ คือกันหาหนึ่ง
มักหนึ่งบ่
มักคือกันมักหาหนึ่ง
สาม
เอ
หาสาม้
เอ๊ย
ย
ก่อนค่ะ
แต่มันบ่มาโดนแล้วเดะห้าสามแบบบ่มาเลยล่ะบ่เห็น
เออหาสาม อืม
จริง
เลยอะ หายไปจากโลกโอ๊ย
สามอี แปดแปดพี่น้องหาสามสามผู้ใดบ่มักหาสามสามกับไปหาแปดสามก็ว่ากันไปนะคะ
เออ
แปลงกันเอา
ไผบ่มักแฝดก็ไปเอา
เออ ผู้ใดมักกะจังนำบ่มักกะผ่านไปก่อนเด้อเฮาจังสิบ่ได้เครียดให้ได้ขมให้กันนะคะ พี่น้องคะวันที่หนึ่งนี่เห็นเป็นตัวไหนโอ้ยวันที่หนึ่ง
อืม สิบหก
วันที่สิบหกนี่
Move on จ้ะ
ว้าวไปเลยเลย
สิบหกนี่เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาเห็นเป็นไรจังงงคอมเมนต์มาหนึ่งแชร์เป็นสะพานบุญนะคะ ขอให้มันมันปังๆสารนังกัจฉามิค่ะ
มันหมานเด้อ